โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์นี้ด้วยนะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับ เอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าฟุตบอลเกาโชเซราอิตาลีครับฟิออเรนติน่าจะเปิดบ้านเจอกับกายารีฟิออมีสิบเอ็ดแต้มจากการชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุด บุกไปเสมอกับโฟรซิโนเน่มาหนึ่งต่อหนึ่งวินเซนโซอิตาเลียโนกุนซือนะครับก็จริงๆอ่ะทีมค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแดนกลางมีทั้งอาตูเมโลดันแคนนะครับโรลันโดมันดาโกล่าเป็นตัวเลือกครับแนวรุกนำโดยจาโคโมโบนาเวนตูรานิโคลัสกอนซาเลสกำลังท็อปฟอร์มนะครับข้างหน้าก็เป็นเอมบาลาเอนโซล่ายืนหน้าเป้าครับในขณะที่ชาวเกาะกายารีมีแค่สองแต้มจากการเสมอสองแพ้สี่เกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับเอซีมิลานมาหนึ่งต่อสามนะครับคลาวดิโอรานิเอลี่ยังหมดสิทธิ์ใช้งานจาลูก้าลาปาดูล่ากับมาโกร็อกที่ยังเจ็บนะครับแดนกลางก็จะเป็นนาฮิทานนานเดสนะครับแล้วก็มีอิบราฮิมซูเลมันนาข้างหน้าก็ต้องพึ่งซิโต้ลูวัมบูนะครับแล้วก็รวมไปถึงอันเดียเปตันยาครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยฟีออเปิดบ้านถล่ม สามศูนย์ เกมเยือนเสมอ หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านกายารีนะครับคู่นี้ก่อนเกมฟิออเรนติน่าเป็นต่อแน่ผมดูแล้วเนี่ยไม่ว่าจะมองมุมไหนครับทีมชาวเกาะไม่รอดแน่ครับนี่เล่นมาหกนัดยังไม่ชนะใครแพ้ไปสี่เกมและยิ่งเกมนี้ต้องออกจากเกาะมาเยือนฟิออเรนติน่าที่เล่นในบ้านได้ดุดันนะครับนิโคลัสกอนซาเลสโบนาเวนตูรากำลังท็อปฟอร์มด้วยครับเกมแบบนี้วัดใจฟิออเรนติน่าการันตีชนะแน่ครับการันตีหนึ่งประตูไปลุ้นประตูที่สองครับให้เชียร์ม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย